สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Tharinee Thachi ชื่อเล่นชื่อทาทาค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล ดิฉันมีคติประจำใจคือ I am a slow walker but I never walk back หมายความว่า แม้ว่าดิฉันจะเป็นคนเดินช้า แต่ดิฉันไม่เคยเดินถอยหลัง ซึ่งนี่เป็นคำกล่าวของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา คุณอับราฮัม ลินคอล์นค่ะ ซึ่งดิฉันได้ยกมาเป็นคติในการใช้ชีวิตค่ะ ดิฉันมีความสนใจในด้านของภาษา และการประสานงานระหว่างประเทศ เนื่องจากต้องการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดและมีประสิทธิภาพ ดิฉันเป็นคนที่มีความจริงจัง ละเอียดรอบคอบ สามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้ดี และสามารถทำงานเป็นทีมได้ค่ะ นอกจากนี้แล้ว ดิฉันยังสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ดิฉันต้องการสมัครงานในตำแหน่ง Overseas Coordinator ของบริษัท อัลไพน์โลจิสติกส์ จำกัด อยากได้เงินเดือนขั้นต่ำ สองหมื่น บาทค่ะ บริษัทอัลไพน์โลจิสติกส์ จำกัดนะคะ เป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจรในประเทศไทย มีผลงานเป็นที่ยอมรับในด้านยุทธศาสตร์ต่างๆ ของอุตสาหกรรมการขนส่งระหว่างประเทศ แก้ปัญหาด้านโลจิสติกส์เพื่อประโยชน์ของลูกค้า โดยเฉพาะในด้านเคมีภัณฑ์ สารเคมีอันตราย สินค้าอันตราย ผลิตภัณฑ์ยาที่มีการควบคุมอุณหภูมิ และอุตสาหกรรมอาหาร ให้บริการโซลูชันด้านโลจิสติกส์ที่สมบูรณ์แบบครบวงจร ด้วยความรับผิดชอบและความเอาใจใส่ ซึ่งได้อำนวยความสะดวกและส่งเสริมการค้าตั้งแต่ วิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมไปจนถึงบริษัทข้ามชาติด้วยโซลูชันด้านโลจิสติกส์ ครอบคลุมถึงการเคลื่อนย้ายต่อเนื่องหลายรูปแบบทั่วโลก โดยพันธมิตรเครือข่ายระดับโลกค่ะ ที่ต้องรับดิฉันเข้าทำงานนะคะ เนื่องจากดิฉันเป็นคนเต็มที่กับทุกงานที่ทำ เต็มใจที่จะทำงานโดยไม่ต้องมีการบังคับ ดิฉันรักที่จะทำและสามารถทำออกมาได้ดี และถึงแม้ดิฉันจะไม่เก่ง แต่มีความสามารถทั้งปรับตัว น้อมรับคำติชม และมั่นใจในความสามารถตัวเอง ว่าถ้าดิฉันได้เข้าไปทำงานแล้ว ต้องไม่มีการพูดว่าไม่ผิดหวังที่ให้โอกาสเข้ามาทำงาน และที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะดิฉันมีคุณสมบัติตรงตามที่ต้องการ เนื่องจากตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ต้องการคนประสานงาน ซึ่งต้องมี skill การพูดภาษาอังกฤษในระดับผู้เชี่ยวชาญค่ะ เนื่องจากว่าดิฉันเรียนมาตรงสาย ดิฉันจึงมั่นใจว่าดิฉันจะทำหน้าที่นี้ได้อย่างเต็มความสามารถค่ะ